นะ เขาบอกโอ้โหสุดยอดเลยนะ เรื่องของธรรมะเนี่ยนะ อืม อ้าวทีนี้มาปฏิบัติธรรม ปฏิบัติไปธรรมไปไปเพื่ออะไร อ่า ปฏิบัติเพื่ออะไรตอบ เอาพวกเราก่อนนะพวกญาติโยมก่อน มาปฏิบัติธรรมเพื่ออะไรมาฟังธรรมมาเรียนรู้ธรรมะเนี่ยเพื่ออะไร มีใครจะตอบไหมอ้าวโยมอะตะวัน ไม่
ปฏิบัติธรรมเพื่อลดละกิเลสครับ
อ่าหนึ่งละ เดี๋ยวก็จะถามอีกอะ
ครับ
ลดทำไปทำไมกิเลส มันมีประโยชน์อะไร
เพราะ มันมันมีกิเลสอยู่มันก็ดิ้นรนเดือดร้อนอยู่เรื่อย
กิเลสมันทำให้เราทุกข์
ให้ที่ทุกข์ครับ
เออ เออถูกอ่ะ
ครับ
แล้วอะไรอีก เอาละพอเสียเวลาจะมาตอบให้เลยดีกว่ามันมีหลายข้อนะ ที่ว่ามาปฏิบัติเพื่อทำเพื่ออะไรอาตมาคิดหัวข้อเองนะ หนึ่ง เพื่อบรรลุธรรม เดี๋ยวก็จะมาถามว่าบรรลุธรรมบรรลุยังไง <laughs> ใช่ไหมแต่มันก็มีคำตอบนะยังไงเรียกว่าบรรลุธรรม เอาขั้นๆมันบรรลุมันมีเป็นขั้นนะมันไม่ใช่อยู่ๆบรรลุพรวดเป็นพระอรหันต์เลยไม่ใช่ คุณต้องรู้ว่าคุณเป็นพระโสดาบันหรือยังขั้นแรก อันมาเคยเทศแล้วใช่ไหม การตรวจสอบ ความเป็นโสดาบัน แค่ไหนขั้นไหนยังไงจะต้องอธิบายซ้ำไหมเนี่ย เดี๋ยวไว้ว่างๆก่อนนะเพื่อให้บรรลุธรรมบรรลุธรรมแต่ละขั้นเราเราตรวจตัวเราเองได้ไหม ตรวจได้หรือเปล่าสภาวะที่เราบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันเรารู้สึกยังไง จิตเราเปลี่ยนไปไหม นะจากสมมุติเทพ เป็นอุบัติเทพได้ปะ นะ มันเกิดใหม่ไหมเหมือนเราเกิดใหม่ไหม จากแต่เดิมอย่างเขาโยมยังหรอกต้องเลิกบุหรี่ก่อน <laughs> มันถึงจะรู้สึกว่ามันอุบัติขึ้นเป็นอุบัติเทพให้ได้จากบุหรี่ให้ได้ก่อนนะมันจะรู้เลยว่าโอ้ยเลิกได้แล้วนี่ โง่จริงๆเลยเนาะเสียเวลาไปต้องเยอะนะ ได้แล้วมันรู้สึกมันเปลี่ยนเลยชีวิตมันเปลี่ยนเลยนะ เหมือนอย่างโยมเคยเลิกอะไรสักอย่างแต่คนโยมเคยติดเหล้ายังเลิกเหล้าได้ใช่ไหมยังรู้สึกว่าโอ้ชีวิตมันก็เปลี่ยนนะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ อ่าเราจะรู้เลยว่าเราบรรลุธรรมยังไงเอาขั้นแค่โสดาบันก่อนแรกแรก นะ มันก็อยากจะ ฟังธรรมมากขึ้น อยากจะรักษาศีลมากขึ้นจิตมันเปลี่ยนละมันอะไรต่ออะไรหลายๆอย่างนะเรียกว่าบรรลุธรรม นะ ปฏิบัติธรรมไปเพื่อเพื่อให้หมดกิเลสโยมว่าคือคนหมดกิเลสนี่นิพพานนะโยมนะ พูดง่ายนะแต่มันไม่ใช่ง่ายนะเออเพื่อนิพพานเพื่อหมดกิเลสนะอันเดียวกัน เพื่อพ้นทุกข์พ้นทุกข์ก็คือหมดกิเลสอีกแหละ ภาษามันเรียกเรียกต่างกันแต่มันก็เหมือนกันใช่ไหมจริงๆแล้วเหมือนกันหมดทั้งนั้นแหละเนี่ยบรรลุธรรมนิพพานก็คือบรรลุธรรมเหมือนกันนะหมดกิเลส ก็บรรลุธรรมเหมือนกัน นะภาษามันเรียกได้เยอะไง นะ พ้นทุกข์เพื่อให้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด บางคน พูดไปทำไมมันก็หมดสนุกสิมันก็ได้เกิดอีกเลยนะเนาะบางคนมันอยากเกิดอะเนาะ เออมันก็ เขาเรียกอะไร บางคนก็ให้พรว่า ขอให้มันอย่าได้ผุดได้เกิดเลย โยมว่าดีไหม <laughs> บางคนโดนว่าโดนแช่งเงี้ยขออย่าให้มันได้ผุดได้เกิดเลยปะโถ ได้ก็ดีสิ
ขอโอกาสค่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คงจะ
โกรธเลยฮะ
โกรธค่ะ
เออ
แต่ถ้าเป็นทุกวันนี้ก็สาธุ <laughs>
<laughs> กูกูยิ่งไม่อยากผุดอยากเกิดอีกเลยใช่ไหม ไอ้ไม่อยากผุดอยากเกิดหมายถึงเหมือนพวกพวกอะไรพวกผีพวกเปรตพวกอะไรที่มันไม่ผุดได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกเข้าใจไหมเพราะเขาหมายถึงอย่างนั้นแต่ไม่ใช่ไม่ผุดไม่เกิดคือเป็นบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์นะไม่เกิดอีกนะเขาคงไม่หมายถึงขนาดนั้นหรอกเนาะ <laughs> ไม่งั้นเขาไม่ด่าหรอกไอ้นี่มันเป็นการอวยพรเลยนะ เออไม่ผุดไม่เกิดกูก็ไม่อยากผุดอยากเกิดอีกแล้วนะ อะไรเป็นต้น เพราะฉะนั้นอยากให้พ้นจากเวียนว่ายตายเกิด เพื่อเป็นการสะสมอริยทรัพย์นะ การมาปฏิบัติธรรมเนี่ยสะสมอริยทรัพย์โยมอยากเป็นคนประเภทไหนมีเจ็ดอย่าง นะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ ประเภทหนึ่ง นะ จมลงไปครั้งเดียว แล้วจมไปเลย นะจมครั้งเดียวจมไปเลยไม่โผล่เลยไม่ผุดไม่โผล่เลยนะ คนประเภทนี้คือบุคคลที่ มีแต่อกุศลธรรมฝ่ายต่ำล้วนเลยนะ ไม่โปรดไม่ขึ้นแล้วนะอเวนยสัตว์นะโปรดไม่ขึ้นแล้วอย่าให้เป็นอย่างนั้นเลย สอง โผล่ขึ้นมา แล้วก็จมลงไปอีกนะ อุตส่าห์โผล่ขึ้นมานะ <laughs> ยังจมไปอีกคือประเภทมีคุณธรรม แต่คุณธรรมเสื่อมนะขึ้นมาเห็นธรรมะโอ้ธรรมะดีไปอีกแล้วนะไม่ไม่ได้ตลอดนะทิ้งธรรมะไปเสื่อมไปเลยนะ พวกนี้เป็นระดับปุถุชนนะปุถุชนคือโผล่ขึ้นแล้วก็จมอีกนะข้อสาม โผล่ขึ้นมาแล้วไม่จม ลอยอยู่ นะ ลอยอยู่ พวกนี้จัดอยู่ในระดับกัลยาณชน นะ คือมีธรรมะ นะไม่ถึงกับเสื่อม นะ ข้อสี่ โผล่แล้ว โผล่ขึ้นมาโอ้โหเห็นแจ่มแจ้งเลย นะ แล้วก็เหลียวดู นี่เรียกว่าเข้ากระแสละเห็นอะไรแจ่มแจ้งโอ้เห็นทางสว่างไสวแต่ยังไปไม่ได้นะ แค่โผล่ขึ้นมานะ ข้อสี่แล้วนะ พวกนี้พวกเข้ากระแสนะเห็นอะไรสว่างเห็นทิศทางเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ละนะข้อห้า โผล่ขึ้นมาแล้ว ว่ายเข้าหาฝั่ง นะ โผล่ขึ้นแล้วว่ายเข้าหาฝั่งนะ คือผู้ที่ นะ มาสู่กามภพอีกครั้งเดียว นะพวกนี้คือระดับอนาคามีคือ เริ่มเห็นฝั่งแล้วก้าวเข้าหาฝั่งฝั่งคือความหลุดพ้นนะนะ นะข้อหก โผล่ขึ้นมาแล้ว นะไปถึงที่ตื้น อย่างพื้นทะเลได้ละจะเข้าหาฝั่งแล้ว นะ ผู้นี้คือผู้ที่ นะ ไม่มาสู่กามภพอีกได้แก่พระอนาคามี นะไม่มาจมอีกแล้วเขาจะขึ้นฝั่งใกล้ๆฝั่งอยู่แล้วนะยืนอยู่ที่ตรงทะเลตื้นๆแล้วนี่คืออนาคามีแล้ว ส่วนข้อเจ็ดโผล่ขึ้นมาแล้ว ข้ามฝั่งได้ไปยืนอยู่บนบกเลยสบายเลยไม่ต้องมาเวียนว่ายอยู่ในมหาสมุทรพวกนี้คืออะไร พระอรหันต์อยากเป็นประเภทไหน <laughs> เอาปูปูโผล่หรือว่า ดำดิ่งลงไปเลยไม่โผล่อีกเลย ตรวจเอาเองเนาะ ของใครก็ของใคร อีกประเภทหนึ่งก็ ยืนบนฝั่งยืนบนพื้น หาดทรายตื้นๆแล้วกำลังจะขึ้นฝั่ง พวกนี้คือพวกอนาคามี ส่วนยืนบนบกเลย นะ นะข้ามฝั่งไปได้ละนะ ก็เนี่ยมันก็เขาก็เปรียบเทียบไว้ดีนะ เปรียบเทียบที่ดี ทีนี้ ปฏิบัติธรรมแล้วมันได้อะไร ในสมัยพุทธกาลนะโยม นะ อาตมายังสงสัยว่าเอ๊ะปฏิบัติธรรมเนี่ย มันมาเห็นแต่ทุกข์ใช่ไหม ไอ้หนูก็ทุกข์กิเลสก็ทำให้เราทุกข์ พระพุทธเจ้าสอนไม่เห็นมีสุขเลย มีแต่ทุกข์ทั้งนั้นเลย นะ ในอะไรนะใน อริยสัจสี่ก็เริ่มก็ทุกข์แล้วใช่ไหม ทุกข์สมุทัยเห็นแต่ทุกข์อะไรก็ทุกข์ไปหมดเลยนะแล้วมันมีสุขไหมเนี่ย นะ ในสมัยพุทธกาลนะโยมมีพระภิกษุรูปหนึ่ง นะ ชื่อว่าพระภัททิยะ ไปไหนไปไหนเดินไปไหนนั่งตรงไหนอะไรก็ได้ จะอุทานอยู่เรื่อยเลยว่าสุขหนอสุขจริงหนอเอ๊ะมีสุขเหมือนกันฮะนะ จะเล่าให้ฟังในสมัยพุทธกาลเนี่ยพระภัททิยะเนี่ย สละความเป็นกษัตริย์ เป็นเจ้าชายจะได้เป็นกษัตริย์เหมือนอย่างพระเจ้าชายสิทธัตถะสมัยก่อนนี่คนมาบวชนี่ไม่ใช่ธรรมดานะ เจ้าชายเจ้า หญิงอะไรต่ออะไรคนร่ำคนรวยมหาเศรษฐีมาบวชกับพระเจ้ามาแล้วไม่เคยสึกเลยพวกนี้เขามีบารมี พระภัททิยะนี่ก็คือละความเป็นกษัตริย์ออกมาใช้ชีวิต อยู่อย่างคนไม่มีสมบัติใดๆติดตัว นะ นะ นอกจากมีแต่ผ้าที่ใช้ครองกายและบาตรใบเดียวที่ติดตัวอยู่ท่านไปสู่ทิศใดก็ได้แต่อุทานว่าสุขหนอสุขหนอ จนภิกษุทั้งหลายเข้าใจผิดว่าท่านกำลังละเมอถึงความสุขเมื่อครั้งยังครองราชสมบัติอยู่ นะเข้าใจคิดว่า คงจะละเมอคิดถึงที่ เคยอยู่กับรั้วกระวังมาเพราะตัวเองเป็นกษัตริย์นี่ใช่ไหมทิ้งออกมา ก็เลยไปฟ้องพระพุทธเจ้าว่า พระภัททิยะเนี่ยคงอยากกลับไปเสวยสุขเป็นพระราชา อยู่ในพระราชวังอย่างเก่ามั้งนะ พระพุทธเจ้าก็เลยเรียก ก็ได้ทราบความจริงว่าเมื่อพระภัททิยะเนี่ยมีชีวิต มีความปรารถนาน้อยอปิชะกล้าจน มีความยินดีด้วยปัจจัยสี่ตามมีตามได้สันโดษพอใจนะ ได้พบจิตที่อิสระ เสรี มีแต่ความโล่งใจทั้งเบากายเบาใจแม้อยู่ผู้เดียวก็ไม่กลัวไม่หวาดหวั่นไม่ระแวงไม่สะดุ้งไม่ตกใจ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย พระภัททิยะเนี่ยเป็นกษัตริย์ใช่ไหมครองราชสมบัติอยู่นั้นเนี่ย ท่านบอกว่าต้องมีทหารคอยอารักขาทั้งในวังนอกวังทั้งในพระนครนอกพระนคร นะ แม้จะได้รับการอารักขาคุ้มครองอย่างดีนะออกป่านนี้ก็ยังหวาดหวั่นสะดุ้งกลัว นะโอ้โหมันมันไม่มีความสุขอย่างนี้นี่เองเนาะ มีแต่คนต้องคอยระแวดระวังนะทั้งในพระราชวังนอกพระราชวังจะไปไหนก็ต้องคอยสะดุ้งกลัว คงจะถูก ถูกปลงประชนนะเนาะ มันก็ไม่มีความสุขนะ ผิดกับชีวิตที่ได้มาลดละอัตตาสละทุกสิ่งทุกอย่างออกมาจะไปอยู่ป่าก็ดีอยู่โคนไม้ก็ดีอยู่เรือนว่างก็ดีมันมีแต่ความโล่งใจสบายใจทำให้อุทานออกมาว่าสุขหนอสุขหนอ เออ อย่างนี้ก็มีด้วยประการฉะนี้นะ เพราะนั้นโอ้ชีวิตที่มันเรียบง่ายมันมีความสุขเนาะ อย่าคิดว่ามาบวชแล้วไม่มีความสุขนะ <laughs> อาตมาเรียนมาว่าเออชีวิตที่เรียบง่ายมันก็ดีนะ มันกินง่ายนอนง่ายแล้วมันจะไปอนาทรอะไรเพราะท่านถึงบอกว่าเราไม่ จนอีกแล้ว ก็มันจนจนหมดตัวแล้วมันจะไปจนอะไรอีกแล้ว <laughs> ใช่ไหมมันจนจนไม่มีอะไรเหลือติดตัวแล้วมีแต่ ผ้ากับจีวร กับบาตรแค่นั้นแล้วเนี่ยนะแล้วไม่ตกงานอีกเลยนะ <laughs> มีงานจนไม่รู้จะทำอันไหนก่อนดีเลยนะอาตมาก็นึกว่าเอ้ยสมัย ไม่บวชเนี่ยสมัยเป็นฆราวาสเนี่ย โอ้ยอยากจะหลบงานอยากจะเลี่ยงงานเนาะ นะกลัวจะตกงานบ้างว่าเมีย พอมาบวชทำไมมันขยันจังเลย นะสมัยก่อนไม่หลบไม่อู้มันก็อยู่ไม่ได้นะก็ต้องคอยหลบคอยอู้กันอยู่เรื่อยรับราชการเนี่ยเนาะอันมาเป็นไปรษณีย์เนี่ยเบื่อเบื่อจริงนะ ต้องเข้าเวรออกเวรต้องมานั่งรับ ตัวเลขรับ อะไรต่ออะไรสื่อสาร ขี้เกียจ แต่พอมาบวชเนี่ยโอ้โหมันขยันเป็นบ้าเป็นหลัง ตอนทำงาน เผยแพร่เรื่องเกษตรเนี่ยนะโอ้นอนไม่เคยต่ำกว่าเที่ยงคืนตีหนึ่งเป็นสิบสิบปีนะโยมจะบ้าตาย นะ ต้องมาจัดรายการทีวีอีกด้วยจัดรายการวิทยุอีกด้วยไม่รู้มันผ่านมาได้ไงนะทำไมนึกย้อนไปโอ้โห หนักสาหัสมันพอมันปลดปลงปล่อยวางได้มันโล่งเลยตอนนี้ยิ่ง เห็นอะไร ทำได้หลายอย่างที่มาโชคดีคือ ไม่ทำมันนั้นก็มาทำอันนี้ก็ได้นะมีฝีมืออยู่กับตัวกลัวอะไรเขียนรูปไปก็ได้วาดรูปเล่นก็เล่นเล่นก็ได้ มันก็สบายดีนะอ่านหนังสือฟังพ่อครูไปอันมาคอยระวังอยู่อย่างเดียวตอนนี้คือ มันจะหลับง่าย อาตมานี่มีพรสวรรค์หลับเก่งมากเลย เดี๋ยวว่าจะนอนเลยนั่งก็หลับนะนั่งฟังธรรมนี่ถ้าอาตมาไม่เขียนรูปนะเดี๋ยวเดียวไปแล้ว นะ เดินยังหลับเลยโยม เดินจงกรมเนี่ยอย่าอะไรมาใกล้นะต้องให้ว่างๆโล่งๆ เดี๋ยวเตะกระเด็นเลยนะ มันเผลอมันวูบมัน ไปเลยนะมันจะ ตกภพตกภวังค์ง่าย นะจะเป็นอย่างนั้นจิตมันถีนมิทธะเยอะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ ว่ามัน มันต้องอย่างเงี้ยต้องรู้จักจุดอ่อนของเรามาจุดจุดอ่อนคือมันมันจะหลับง่ายหลับ ไวด้วยนะ ต้องแก้จุดอ่อนของเราให้ดีแต่มาถึงไม่ไปตามใจตัวไม่งั้นก็หลับ นะ ไปหลับลิบลิบดิบดิ่งดิ่ง ไม่ได้อะไรหลับบ่อยๆโง่นะโยม มันจะซึมทึมทื่อ มาลื้อทื่อเลยเพราะสมองมันไม่ค่อยใช้อะไรที่ไม่ค่อยใช้มันมักจะเสื่อม ถ้าเราไม่รู้ข้อนี้นะ ถ้าไม่มีสมาธิตรงนี้นะโอ้โห มันเหมือนอะไรอะลิงได้แก้วเหมือนกับ มันเหมือน คนซากภพอะคือไม่เคยพบเคยเห็นนะนะมันเคยมีความสุขนะ เขาบอกมันยิ่งกว่าคนติดฝิ่นติดเฮโรอีน นะมันกลุ่มมันสบายมันเย็นมันปลอดโปร่งมันโล่งมันเบาบอกไม่ถูกเนาะ นะแล้วมันไม่ต้องไปซื้ออะโยมมันดีตรงเนี้ย ไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปขวนหาขอใครเลยมันอยู่กับตัวเราเองขอให้มีเวลาก็นั่งพัก ปล่อยอารมณ์สบายๆนะ ไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่มันก็ได้เป็นบางขณะ แต่เดี๋ยวนี้มันบ่อยขึ้นรู้สึกเออเราดึงไอ้ความรู้สึกอันนี้ได้กลับมาได้เร็ว ได้มากได้ง่ายขึ้น ถึงบอกโอ้ชีวิตมาคุ้มละ บวชปฏิบัติ ทำมาแล้วได้อารมณ์อย่างนี้ มีความสุขอยู่อย่างเงี้ยนะถึงไหนถึงกันนะไม่เป็นไร แต่มันยัง มันยังไม่ได้เที่ยงนั่นเอง ยังไม่รู้ว่าถ้าเจอภาษาแรงๆแล้วเราจะ เรายังจะเสถียรอยู่อย่างนี้ไหม จิตเราจะมั่นคงอยู่อย่างนี้ได้หรือเปล่า ไม่อยาก ไม่อยากท้าทาย เดี๋ยวเจอเขามันจะไม่ไหว นะเพราะว่าภาษาแต่ละอย่างบางทีมันก็ไม่ไหวเกินกำลังเราเหมือนกันนะ แต่ถ้าไม่มีอะไรมันก็สบายๆนะนั่งทำนั่งคิดยังไม่ไม่ไม่มีโอกาสแสดงไม่มีโอกาสเทศก็ไม่เป็นไรแล้วก็ทบทวนแล้วก็ ยามศึกเราลบยามสงบเราฝึกไม่ไปกลัวอะไรก็ทำของเราไปนะยังมีโอกาสจะไปเทศไปแสดงก็ไม่เป็นไรไม่มีก็แล้วไป นะสิ่งเหล่านี้เอาตัวเราเองให้รอดให้ได้ก่อนเราจะมาคิดอย่างเงี้ยไม่ได้ไปห่วงหาอาวรอะไร เขามีรายการให้ออกก็ออกเขาจะปิดก็ปิด ก็ไม่เป็นไร เราก็ทำของเราเท่าที่เราสามารถแต่ถ้าทำแล้วมาเป็นคนที่ทำอะไรก็ทำให้ถึงที่สุดนะ ทำเต็มที่ไม่ทำแบบ เล่นๆปล่อยๆว่างๆอยากจะเลิกก็เลิกอยากจะทำก็ทำ ไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้นทำทำเต็มที่เลย ถ้าทิ้งก็ทิ้งเต็มที่เลยเหมือนกันนะทิ้งแล้วไม่อยากไปสนเลยไม่อยากไปมองนะไม่อยากไปรู้อะไรเลยปล่อยเลยนะ อาตมาเป็นอย่างนั้นน่ะมันก็ถึงไม่ค่อยมีอะไร ทิ้งก็ทิ้งเลย นะ สิ่งเหล่านี้มันต้องสร้างมาโยมต้องฝึกอย่างโยมจะทิ้งบุหรี่ทิ้งแล้วทิ้งเลย <laughs> ไม่ต้องไป หัวซาไม่ต้องไป อะไรวอนมันอะไรมันอีกนะให้มันได้อย่างนั้น ฝึกให้มันได้ บ่อยๆให้มันเป็นเรื่องๆแล้วโยมจะรู้ว่าโอ้ความพ้นทุกข์มันเป็นยังไง นะเอาให้ได้นะเป็นเรื่องๆไม่ตายนะนะ ลองดูนะ ปฏิบัติธรรมได้อะไร ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยจะได้สุขแบบโลกุตระ สุขแบบโลกุตระคือภาษาเนี่ยมันก็เป็นภาษาแหละเนาะ สุขมันไม่มีหรอก นะ สุขมันเป็นของหลอก สุขเป็นของหลอกยังไง ทุกข์เป็นของจริงยังไงโยม อาตมาเคยสงสัยตรงนี้นะ ทำไมพ่อท่านว่าเป็นสุขของเราก็มันสุขนี่นะมันได้อะไรเสพสมสุขสม มันก็สุขมันก็ดูสบายใจมันก็ชอบใจใช่ไหม จริงๆแล้วสุขเป็นของหลอก นะโยมว่าลมสมสมใจนะ เวลาได้นะ ถ้ามันได้ซ้ำบ่อยๆอย่างโยมกินอาหารด้วยอันนี้มันอร่อยนะ โยมกินไปสักเดือนเลยนะอย่างเดียวเนี่ยที่โยมว่าอร่อยเนี่ย มันอร่อยอยู่ไหม เบื่อแล้วใช่ไหมอ้าวไหนว่าของจริงอ่ะถ้าอร่อยมันก็ต้องอร่อยตลอดไปสิใช่ไหม อ่าอย่างฟังเพลงเนี้ย แม่เพลงนี้ฟังทีไรมันอารมณ์มัน ชื่นใจมันมีความสุข ฟังมันให้หูชาเลยอ่ะสักร้อยเที่ยวพันเที่ยวมันจะเพราะอยู่ไหม เบื่อไหม เออก็ไหนว่าของจริงอ่ะ แต่ทุกข์ดีสิของจริง ทุกข์ยังไงมันก็ทุกข์อยู่อย่างนั้นนะโยมว่าไหม นะทุกข์ตลอดกับตลอดกันเลยมันไม่มีเบื่อเลยเบื่อมันไม่ได้เลยอ่ะเบื่อไม่ลงเลยเนี่ยทุกข์ของจริงใช่ไหมแต่สุขของหลอก นะมันถึงหลอกคนอยู่ตลอดกับตลอดกันเนี่ยอย่างแฟชั่นมันหลอกเก่งไหมเดี๋ยวก็สั้น นะ รุ่งสั้นไปแล้วล้าสมัยเอาไปยาวอีกพอยาวๆอีกไม่รู้จะไปไหนก็สั้นใหม่ วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยไหมหลอกไหม โดยเพราะผู้หญิงจะถูกหลอกง่ายนะ ถูกหลอกง่าย โง่ <laughs> นะเขาถึงเอาไปหลอกผู้หญิงบ่อยพวกแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยนะ นะเพราะสุขแบบ โลกุตระก็คือสุขที่ยิ่ง ยิ่งกว่าสุข นะจริงๆสุขไม่มีอย่างที่ว่าเขาเรียกว่า สุขของโลกุตระคือมันยิ่งกว่าสุข นะหรือจะเรียกว่าปรมังสุขขัง ปรมังสุขขังคือมันบรมสุข นะ ไม่มีภาษาจะเรียกเนาะบรมสุข นะหรือจะเรียกว่า อุปสมสุขหรือวูปสมสุโขไงวูปสโมสุโขเคยได้ยินไหม นะ เรียกว่านิรามิสุขก็ได้นิรามิสุขคือสุขที่ปราศจากอามิส นะสุขของคนโลกโลกมันต้องมีอามิสมาให้นะ ถึงจะรู้สึกเออมีความสุข นะสุขที่ไม่ได้อิงอาศัยอามิส นะไม่ต้องอาศัยเหยื่อล่อ สุขแบบปลอดโปร่ง สุขแบบใจสงบใจสบาย นะ เขาบอกปุถุชนเนี่ยจะมีความสุขได้จากการได้สมกิเลส ได้รับการบำเรอ นะจริงไหม ปุถุชนจะมีความสุข ก็ต้องได้รับการบำเรอ อย่างเราจะสุข เราจะสูบบุหรี่แล้วเราสุขถ้าเราได้สุข สูบบุหรี่ปุ๊บสุข ก็มันได้สมอยากแล้วที่จริงมันได้สมอยากกันนั่นเองมันได้มาบำบัดความอยาก ไม่ใช่สุขเสกอะไรหรอกมันได้ความอยากอยากมันทุกข์พอคุณได้แก้ทุกข์ปั๊บคุณก็รู้สึกเหมือนสุขที่จริงไม่ใช่มันแก้ทุกข์ไปหน่อยเดียว นะจำไว้เลยมันได้แก้ทุกข์นิดเดียว ความสุขของโลกียะเนี่ยท่านบอกว่าอะไรรู้ไหม ไม่ว่าจะเป็นความสุขทางกามทางสุขทางอบายมุข สุขทางราคะอะไรก็แล้วแต่ ความสุขทางโลกียะเนี่ยเปรียบเหมือนความกว้างของถนน สุขเหมือนความกว้างของถนนแต่ทุกข์นั้นเท่ากับความยาวของถนน คุณจะเอาไหน คุณจะเอาสุขแค่ความกว้างของถนนเหรอแต่คุณต้องทุกข์ไปเท่ากับความยาวของถนนกิเลสตัวนี้ยังติดคุณไปอีกกี่ภพกี่ชาติถ้าคุณไม่ล้างในชาติเนี้ย ยาวไหม เออ ก็ไปที่ชอบที่ชอบเอองั้น <laughs> เอาอย่างยาวแทนที่จะเออยอมมันทนทุกข์ สุขแค่ สุขแค่ ความสุขแค่ความกว้างของถนนแค่นี้โอ้โหสู้ไม่ได้คุณก็ทนทุกข์ไปเถอะยาวเป็นกี่ร้อยกี่พันกิโลเลือกเอาใช่ไหมเนี่ยมันต้องเทียบให้เห็นอย่างเงี้ยมันถึงจะให้ถึงถึงเนาะ นะ แต่บางทีมันก็ไม่เคยถึงอะไร <laughs> มันก็ยาก ปุถุชนมีความสุขจากการได้สมกิเลสได้บำเรอกิเลส แต่อริยชนจะมีความสุขเพราะได้ลดกิเลสใช่ไหมมันสุขคนละอย่าง อริยชนนี่ถ้าลดกิเลสลงไปได้โอ้ยมันดีใจมันปิติมันรู้สึกว่าโอ้เราลดกิเลสเราเหนือกิเลสมาได้เว้ยตัวนี้โอ้โห ได้เป็นอิสระแล้วเนาะแต่ก่อนเป็นขี้นี่ขี้ข้ามันต้องเที่ยวหาอะไรมาบำเรอ นะหาอะไรมาให้กับตัวเองเนี่ยมัน เดือดร้อนมาไม่รู้เท่าไหร่นะคนที่กิเลสเยอะๆแต่ถ้ามันได้ชนะกิเลสซะไม่ต้องไปแสวงหาไม่ต้องไป ดิ้นรนอะไรมากนะ แต่ก็ไม่ใช่ขี้เกียจนะดิ้นรนทำอะไรเพื่อให้คนอื่น อย่างมาเนี่ยเหมือนดิ้นรนนะหาอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือโน่นนี่มาก็ทำให้เพื่อเผยแพร่ให้คนได้รู้ธรรมะ อยู่ๆธรรมะไปเขียนให้คนอ่านอ่านกันเหรอ แต่ถ้ามีรูปซะหน่อยโอ้มันชวนดีไหมมันได้อ่านได้อะไรได้สนใจ อ่าเป็นสื่อเป็นอะไรออกมาเครื่องมือก็ก็ประมาณนั้นนะไม่ใช่มาบำเรออะไรตัวเองนักหนาอย่างที่เราว่ามันอาจจะมีปิติหน่อยเขียนรูปเสร็จแล้วก็นั่งยิ้มกับมันสองวันสามวัน นานๆไปมันก็ธรรมดามันก็แค่นั้นเองแล้วก็อ่านจิตตัวเองอยู่นะไม่ใช่มานั่งเสพ กับรูป เขียนอะไรนักหนาหรอกแต่ก่อนบวชใหม่ๆจนกระทั่ง มาเขียนรูปเนี่ยสี่สิบกว่าปีไม่เคยจับภูกันเลยนะไม่เคยจับไม่รู้มัน จับขึ้นมาแล้วมันก็เหมือน เหมือนอะไรเหมือนเราเป็นมาตั้งนานนะไม่รู้เป็นอะไรมันก็ได้เลยเขียนรูปแรกเนี่ยโยมรู้ไหมรูปรูปไหนเป็นรูปแรกที่มาเขียนรู้ไหม นะรูปแรกคือรูปรูปนก รูปนกกระยางบินรูปนั้นนะกรรมการก็ไปดูเขาคือฮาใหญ่โอ้โหท่านเสียงศีลนี่ฝีมือไม่ธรรมดาเลยนะเขาก็เลยสนับสนุนให้อาตมาทำพวกนี้บ้างอะไรบ้างเพื่อเผยแพร่ธรรมะ เขียนรูปทุกรูปจะต้องมีคติธรรม นะจะต้องมีคติธรรมประกอบไม่เขียนรูปให้คุณดูเฉยๆหรอกเสียมือเปล่าๆนะก็ต้องให้ได้สาระไปด้วยรูปมันเป็นเพียงสื่อให้ได้เห็นธรรมะ นะพอรูปนั้นได้ปั๊บมันก็เลื่อยมาเลยทีนี้มาไปใหญ่เลย ต้องใส่กรงใส่กรอบเพราะบางรูปไม่ใส่กรอบไม่ได้มันเป็นสีช็อกมือไปแตะนิดเดียวก็ติดมือแล้วนะ สมัยเป็นฆราวาสอาตมาก็นั่งเขียนรูป เขียนขายเลยนะโยม รายได้จากเขียนรูปขายเนี่ย มากกว่าเงินเดือนอีก นะท่านมาไม่บวชเนี่ยมาว่าอาตมาตัวรอดได้ นะเขียนรูปเหมือนด้วยฝรั่งเนี่ยเขียนให้ฝรั่งนี่ขายดีมากแล้วมันไม่ต่อราคา แต่คนไทยแม่มันให้เราถูกจังแล้วนั่งเขียนเป็นจะตาย อ่า นั่งเขียนจะตายมันให้ไม่กี่ตังค์เลยไม่คุ้มค่าเหนื่อยเลยนะแต่ฝรั่งมันชอบ ฝรั่งนี่มันชอบศิลปะชอบงานศิลปะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ มันก็เล่าอะไรต่ออะไรไปสัพเพเหระนะให้เห็นถึงเรื่องการปฏิบัติธรรมมันมันไปทุกได้ทุกเรื่องธรรมะนี่คือทุกอย่างที่อยู่ในโลกในจักรวาล นะแต่ถ้าธรรมะจริงแล้วมันคือความเหนือธรรมชาติ นะทุกเรื่องทุกอย่างที่มันเป็นเรื่องของคุณงามความดีเรื่องของกุศล นะเราจึงถึงบอกเราถึงมาปฏิบัติเพื่อให้มันเกิดกุศลเกิดความดี สุดยอดหัวใจของธรรมะก็คือละชั่วประพฤติดี ละชั่วประพฤติดี และอะไร ทำจิตให้ผ่องใสทำจิตให้บริสุทธิ์ นี่ระดับหนึ่งสูงกว่านั้นมีอีก ฟังให้ดีฟังให้ดีอันนี้มาจากพ่อท่านเลยอาตมาฟังแล้วโอ้โหพ่อท่านนี่เหนือชั้นกว่าเขาหมดเลยนะ ที่เข้าใจกันส่วนใหญ่ก็ละชั่วประพฤติดีทำจิตให้บริสุทธิ์ไม่ใช่ มีเหนือกว่านั้น ละชั่วประพฤติดีให้มันบริสุทธิ์ถึงจิต ละชั่วประพฤติดีให้บริสุทธิ์ถึงจิต ไม่ทันทำจิตให้บริสุทธิ์ ทำจิตให้บริสุทธิ์มันง่ายที่ไหนล่ะแต่คุณต้องละชั่วประพฤติดีให้มันบริสุทธิ์ให้จิตเนี่ยบริสุทธิ์ ให้มันถึงจิต ละชั่วประพฤติดีเข้าใจไหม เนี่ยไหมมันมีอะไรที่เหนือเหนือนะโอ้คำพูดอะไรแม้แต่มัชฌิมาทางสายกลางที่จริงไม่ใช่ทางสายกลางนะคือจิตเป็นกลางจิตไม่มีกุศลไม่มีอกุศลไม่มีอะไรทางสายกลางนะไม่ไปทางกามสุสุขาริการุโยคไม่ไปทางอัตตกิลมถานุโยคนะ จิตกลางๆนี่คือมัชฌิมา เข้าใจไหม จะต้องคุยกันอีกเยอะยาวนะเรื่องของเรื่องโอ้ถึงบอกธรรมะนี่มันมีเหนือชั้นนะมันมีเหนือชั้นมีอะไร นะถ้าไม่มาศึกษาไม่มาฝึกฝนไม่มาเรียนรู้เนี่ยมันเสียดายชีวิตจริงๆโยม ถ้าโยมเข้ากระแสนะแล้วโยมเห็นธรรมะมันมีประโยชน์มีอะไรนะโยมโอ้ยอย่างอื่นเอาไว้ก่อน เดือนนึงมา เข้าค่ายชีวิตดีทีละเก้าครั้งนึงโอ้โหมันนานเกินไปแล้วนะ นานๆมาที จะไปมัวห่วงอะไรเนาะ คิดให้ดี นะ มีมาคนเดียวก็เทศเอา <laughs> ให้มันรู้ไปว่าจะเหลือคนเดียว เอาละนะก็พอสมควรแก่เวลาเอาไว้โอกาสหน้ามาต่อมาว่ากันใหม่เนาะ วันนี้ก็คงพอสมควรแก่เวลานะก็หวังว่าคงจะ เจอกันพร้อมหน้าพร้อมตานะ อย่าเพิ่งหนีไปไหน <laughs> อย่าให้อาตมาต้องมาเทศคนเดียวนะเอาละก็ขออนุโมทนาขอให้มีความสุขความเจริญในธรรมนะ โดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ
อ้าวสาธุสาธุ